สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมจิบ ศ.ศักดาฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็มาพ้อกันนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลานะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ บรรยากาศดีๆนะครับ บรรยากาศดีๆทาง จังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้ก็ แดดบ่แห้งปานใดนะครับ แดดอ่อนๆนะครับ เที่ยวแดดเที่ยวครึ้มนะครับผม แต่ว่าก็บ่ถึงกับตกหนักนะครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ครับก็จะมาพูดถึง การฝากผสมนะครับ การฝากผสมนะครับ ที่ หลายท่านนะครับได้ไปฝากผสมกับซุ้มใหญ่ฟาร์มดังนะครับ แต่ว่าผู้เพิ่น ผสมจริงใจก็จริงใจอยู่เด้นะครับ จริงใจก็ดีอยู่นะครับก็ดีคือกันนะครับ ก็คือพี่น้องก็สิได้ของแท้แต่ว่าถ้าเจอในแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ เพื่อนนะครับเพื่อนทีมงานเดียวกันนี่นะครับ เอาไปฝากผสมมานี่นะครับ อันนี้ผมมาเล่าประสบการณ์ของเพื่อนในทีมงานเดียวกันนะครับ ที่ฮู้จักกันที่ มักไก่นำกันนี่แหละนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ ผมเพิ่นเอาไปฝากผสมมานะครับ ก็คือเพิ่นส่งไก่ตัวเมียไปสองตัวนะครับ ไปฝากผสมนะครับ ฝากผสมมานะครับ ชุดแรกทางเจ้าของฟาร์มก็บอกว่า บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ลูกนะครับ ทั้งๆที่ไข่หนึ่งประมาณ เจ็ดแปดใบแหละนะครับ แต่ว่าฟักฟักบ่ได้ลูกนะครับ ผม ก็จักสิว่าจั่งใดนะครับ บาดที่นี้ชุดที่สองนะชุดที่สองก็ได้ได้หน่อยๆนะครับ ได้อยู่ประมาณสามตัวนะครับ พี่น้องครับ ทั้งที่ไข่หนึ่งประมาณ เจ็ดแปดใบเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เลยเกิดความสงสัยนะครับว่า ซุ้มฟาร์มที่เฮาเอาไปฝากผสมนั่นคือเขาเจ้า กักลูกไก่เฮาไว้บ่นะครับ เพราะว่า แม่ไก่ที่ทุกท่านเอาไปฝากผสมก็คือต้องเป็นแม่เบอร์หนึ่งของฟาร์มอยู่แล้วนะครับต้องแม่เป็นแม่ที่คัดที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับจังเอาไปฝากผสมเพิ่นนะครับจังกล้าเอาไปฝากผสม แม่พอซ้ำหนึ่งก็เลขกระลาดเฮาบ่กล้าเอาไปฝากผสมดอกนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับเฮาเสียค่าฝากผสมนะครับ เสียค่าฝากผสมให้เพิ่นนะครับ แต่ว่าเพราะฉะนั้นแล้วนี่มันก็เป็นถ้าเพิ่น จริงใจกับเฮานี่นะก็ดีไปอยู่นะครับ แต่ว่าถ้า เพิ่นเห็นแม่ไก่เฮาทำการแสดงนะครับ อาจจะเห็นแม่ไก่ทำการแสดงโดยเหตุผลต่างๆนานานะครับ อาจจะเห็นทำการแสดงบ้างละอาจจะ ก่อนจะผสมอาจจะถามไล่สายไล่เสื้อบ้างละนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับ มีไก่มีไก่ตัวผู้อยู่ตัวเดียวนี่เก่งๆนี่ก็สามารถตั้งเราได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเมียนี่ คนหลั่งไหลเอาไปฝากผสมนะครับ เอาไปฝากผสมแล้วที่นี่ ถ้าวันนี้พูดถึงคนคนหัวใสนะครับ พูดถึงคนหัวใสคนเฮ็ดดีให้พี่น้องก็อันนี้ก็คือขอยกย่องแล้วก็ขอชมเชยนะครับ อันนี้ก็คือพูดถึงคนหัวใสนะครับ ที่แบบว่า แต่ละแม่ของพี่น้องที่เอาไปฝากผสมคือเป็นแม่ แม่ยอดฝีมืออยู่แล้วนะครับ แม่ชั้นเอกแม่เบอร์หนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คนหัวใสนี่เขาเจ้าสิ เก็บเอ่อเก็บไข่ไว้นะครับเก็บไข่ไว้แม่ละใบสองใบสามใบก็แล้วแต่นะครับเขาเจ้าสิเอามาให้แม่อ่ามือปืนของเขาเจ้านี่ฟักนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็ต้องเอ่อเลือกนะครับเลือก ให้ดีนะครับเลือกให้ดีแล้วก็พี่น้องที่อ่าตามกระแสนี่จะมักมักจะเจอนะครับมักจะเจอแบบนี้นะครับพี่น้องครับอ่าตามกระแสก็คือ เอ่อ เฮาไปตามสายนะครับไปตามสาย อ่าคือเพิ่นว่าล่ะนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็ต้องเบิ่งให้ดีนะครับบ่ว่าจะเป็นการซื้อการหยังก็แล้วแต่นะครับ การซื้อการหยังก็แล้วแต่หรือว่าแม้กระทั่งการฝากผสมนี่ก็สามารถโกงกันได้เด้นะครับโกงกันได้แน่นอนนะครับ นี่คือเพิ่นก็ฝากผสมอ่าสองชุดแล้วนะครับสองชุดสามชุด ก็ได้ลูกแค่สามตัวนะครับ พอชุดที่สามบ่ไหวครับบ่ไหวก็เลยก็เลยเอาแม่ไก่ลบมาพอเราจะไปเอาแม่ไก่ลบมาก็ยังบ่อยากให้เราอีกนะครับอันนี้ก็คือโอ้โหเห็นแก่ตัวอีหลีนะครับพี่น้องครับถ้าแบบนี้นะครับเห็นแก่ตัวเหลี่ยมหลายนะครับเหลี่ยมหลายนะครับ ก็คือเอ่อเราอยากได้ลูกไก่เอ่อจากพ่อพ่อของเขาเจ้าแทนที่จะ เอ่อผสมให้เราแล้วก็แถมยังเอ่อกักลูกไก่เราไว้ตั้งสองชุดสามชุดจั่งซี้นะครับมันก็บ่ไหวนะครับแถมอ่าจะไปเอาตัวเมียคืนก็ยังบ่อยากให้อีกนะครับก็ตั๋วว่าบ่อยู่บ้านจั่งซั้นจั่งซี้นะครับพี่น้องครับโอ้อันนี้สุดยอดเหลี่ยมจัดอีหลีนะครับพี่น้อง ก็คือก็เลยบอกกับทีมงานไปว่าก็เลยบอกหมู่ไปว่าบ่ต้องไปเสียดายดอกครับเพราะว่าเรามีแม่ไก่ดีๆอยู่แล้วนะครับบ่บ่ต้องไปเสียดายพ่อไก่ตัวนี้นะครับไปเอาไก่ตัวเมียเราน่ะคืนมาให้ได้นะครับคืนมาให้ได้แล้วก็ อ่า เอามาผสมทับเอาใหม่นะครับมาผสมทับเอาใหม่นะครับอ่าเวลาที่สูญเสียไปครับโอ้บ่แม่นน้อยๆคือกันนะครับ กว่าจะได้ชุดสองชุดนี่บ่แม่นน้อยๆนะหลายเดือนนะครับพี่น้องครับหลายเดือนแถมยังมาเอาลูกไก่เราไปอีกเอาไข่ เอาเอ่อใบ เอ่อไปฟักไปอวบอีกนะครับพี่น้องครับอันนี้รู้ได้จั่งใดนะครับรู้ได้จั่งใดก็คือสังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าไก่อยู่นำเรานี่คือ เอ่อ เจ็ดแปดใบนะครับ เจ็ดแปดใบนะครับถึงสิบใบประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไปอยู่นำเขาเจ้านี่เจ็ดแปดใบนะครับบางทีก็ห้าใบบ้างละบางทีก็อ่าอวบไข่บ่แตกบ้างละอ่าแล้วแต่เหตุผลต่างๆนานาจะเอามาอ้างเพราะว่าอยากจะได้ลูกไก่นะครับเพราะว่าอยากได้ลูกไก่จากแม่พันธุ์ของเรา นะครับที่ซึ่งเป็นแม่เบอร์หนึ่งที่เราส่งไปฝากผสมนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือเอามาเตือนนะครับเอามาเตือน ก็คือเป็นข้อคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับอ่ากลโกงของคนรับฝากผสมก็มีคือกันนะครับ แต่ส่วนมากแล้วนะครับพี่น้องที่เอาไปฝากผสมจากซุ้มใหญ่ฟาร์มดังก็จะได้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดอกนะครับ แต่ว่าส่วน ส่วนหน่อยดอกนะครับที่จะเจอคนหัวหมอคนหัวเคียนหวายหัวเหลี่ยมแบบจังซี่นะครับพี่น้องครับอันนี้ก็อย่าก็บ่อยาก ประสงค์อยากพ้อนะครับบ่ง่ายๆซะนะครับบ่อยากประสงค์อยากพ้อปานใดนะครับบ่อยากพ้อเลยล่ะนะครับพี่น้องครับมันเสียเวลานะครับบ่แม่นหยังดอกเสียเวลาทั้งเสียเงินเสียต่างๆนานาเลยนะครับพี่น้องอ่าอยู่ที่ว่าเฮานี่อ่าหาพ่อไก่มาผสมเองดีกว่านะครับมาเฮ็ดเองดีกว่าซะไปนะครับพี่น้องครับเฮ็ดเองแล้วก็ อ่ามันดูแลเอาใจใส่ เจ้าของเองจะดีกว่ามากที่สุดจะดีมากที่สุดดีกว่าเอาไปให้เขาเจ้าเฮ็ดให้นะครับพี่น้องครับถ้าแม่นบ้านอยู่ใกล้ๆกันก็ใครอยู่ล่ะนะครับพี่น้องครับพอได้ขี่รถไปเบิ่งไปหยังนะครับอันนี้เอ่ออยู่ต่างจังหวัดอยู่คนละภาคอยู่คนละทีปคนละแดนไปเลยนะครับอยู่คนละทีปคนละแดนไปนะครับเฮาเบิ่งบ่ได้นะถ้าเพิ่นบ่อัปเดตให้เบิ่งเฮาก็บ่ฮู้ความเคลื่อนไหวนะครับบางทีเพิ่นอัปเดตบ่หมดเฮาก็ฮู้แค่นั้นนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือมาบอก กล่าวเราพี่น้องๆที่เอ่อหลงนะครับที่หลง ในเอ่อวัตถุดิบของผู้อื่นมากกว่าวัตถุดิบของตัวเองนะครับพี่น้องครับเฮาก็ย้อนมาเบิ่งวัตถุดิบของเฮานะครับจะดีกว่านะครับบางที่นี่บางที่บางเทื่อนะครับ ของเฮาเองก็มีดีนะครับอาจจะมีดีกว่าอ่า ของซุ่มที่เฮาหลงไหลอยู่ในตอนนี้โดยซ้ำไปนะครับพี่น้องครับเฮาไปย้อนเบิ่งวัตถุดิบของเจ้าของเนาะนะครับจะดีกว่าครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ฝากไว้นำกันแล้วกันครับ สำหรับมื้อนี้ครับก็มีอ่า อยู่สองรายการนะครับที่จะมาแบ่งพี่น้องนะครับใน อ่า เป็นไก่หนุ่มนะครับเป็นไก่หนุ่มลูกเจ้าหงดำนะครับทายาทเจ้าหงดำรุ่นหกเดือนเข้าเจ็ดเดือนนะครับเป็นไก่อ่าร้อยกลางๆนะครับร้อยกลางๆคือ สรีระนะครับร้อยกับบ่บ่สูงบ่ใหญ่แห้งปานใดนะครับบ่ใหญ่แห้งปานใดเนาะนะครับอ่าเป็นไก่ร้อยเวทแข่งขันกับพม่าว่าทั่วไปนะเป็นเวทแข่งขันกับพม่าเนาะนะครับ อ่าตอนนี้น้ำหนักอยู่ประมาณสองกิโลสี่นะครับ ถ้าเต็มร่างแล้วนี่นะครับอยู่ประมาณสองกิโลหกนะครับสองกิโลหกนะครับเวทพอดีพอดีเลยนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นเจ้า สีประดูแดงนะครับเป็นสีประดูแดงนะครับสีประดูแดงเอ่อ ขาขนนะครับขาออกขนๆจักหน่อยนะครับตัวนี้ผมเห็นแววในฝูงแล้วนะครับบ่พลาดแน่นอนนะครับสีประดูแดงตัวนี้นะครับพี่น้องครับกัดดีแข่งเร็วนะครับแข่งเร็วแล้วก็อ่ารั่วแท้มีรั่วแท้แน่นอนนะครับอ่าพี่น้องท่านใดที่สนใจครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาเบิ่งรูปได้ครับสีประดูแดงนะครับสีประดูแดงตัวนี้ครับสวยงามคือกันนะครับสวยงามนะครับหางยาวดีนะครับหางพุ่งแต่ว่าขนก็ยังบ่ได้สุดดีนะครับเป็นไก่หนุ่มอายุประมาณเขาเจ็ดเดือนนะครับต้องเอาไปล่อช่ำอายุจักหน่อยนะครับช่วงเขาแล้วนะครับช่วงเขาหน้าปลาแล้วก็จังสิได้ลองเนาะจังสิได้ลองนะครับแต่ตอนนี้ก็ไล่เอ่อไล่เตะหมูซุมื้ออยู่นะครับพี่น้องครับสีประดูแดงตัวนี้นะครับ อ่าสนใจนะครับตัวนี้ผมเปิดแบ่งอยู่ที่อ่าราคา สองใบเท่านะครับห้าใบแดงพร้อมค่าส่งนะครับสองใบเท่าห้าใบแดงพร้อมค่าส่งนะครับ อ่าในอีสานในภาคกลางนะครับ อ่าภาคเหนือก็อาจจะเป็นบางพื้นที่นะครับอ่า ที่ราคาเพิ่มขึ้นเนาะนะครับผมอ่าตัวนี้ผ่านไปนะครับสีประดูแดงครับสองใบเท่าห้าใบแดงนะครับ ส่วนตัวนี้สีประดูดำนะครับตัวที่สองนะครับสีประดูดำนี่เป็นทายาทเจ้าหงดำนะเป็นไก่ชุดเดียวกันนะเป็นไก่ชุดเดียวกัน อ่าพี่น้องมักโทนน้ำดำนะครับโทนเข้มๆนะครับ ตัวนี้ก็คืออ่า เป็นไก่หนุ่มนะครับตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่สองกิโลสี่คือกันครับสองกิโลสี่เวทก็ประมาณสองกิโลหกนะครับเวทใช้งานอยู่ที่ประมาณสองกิโลหกบ่เกินนี้นะครับพี่น้องครับถ้ามักร้อยนี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศูนย์หกสอง หกเก้าศูนย์ เก้าแปดศูนย์เก้าเป็นไก่หนุ่มที่กำลังห้อมจะสู่ไก่นะครับห้อมจะสู่ไก่ก็ประมาณอีกจักเดือนสองเดือนพอดีเขาแล้วนะครับก็น่าจะได้รูปน้ำทั้งสองตัวนะครับพี่น้องครับ เป็นไก่หนุ่มน้อยนะครับผมเป็นทายาทเจ้าหงส์ดำครับ อ่าตัวนี้ผมก็เห็นแววแล้วนะครับแข้งดีนะครับแข้งดีเข่าประกบลึกนะครับเข่าประกบลึกนะครับผมเข่าประกบลึกแข้งโซโล่ดีนะครับอ่าพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาเบิ่งนะครับพี่น้องอยู่ใกล้ก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้นะครับหรือว่า อยู่ไกลก็ อ่า แอดไลน์เข้ามาเบิ่งรูปได้นะครับผมเบิ่งรูปเบิ่งรูปร่างลักษณะไก่ก่อนก็ได้นะครับจึงตัดสินใจครับ อ่าตัวสีประดูดำนี่ผมเปิดอยู่ที่ สามใบเท่าพร้อมค่าส่งนะครับสามใบเท่าพร้อมค่าส่งนะครับพี่น้องอ่าได้ไปนี่บ่น่าจะผิดหวังบ่ผิดหวังเลยล่ะสองตัวนี้นะครับถ้ามักไก่อ่าเข้าไก่ดีๆเชิงสนิทสนิทนะครับผมเข้าไก่ดีๆอ่าแล้วก็หลังอาชีพนะครับหลังอาชีพเลยนะครับเข้าไก่สนิทเชิงดีๆนะครับอ่าได้ไปบ่ผิดหวังครับเอาไปทำพ่อไก่ก็ได้นะครับเอาไปทำพ่อไก่หรือว่าเอาไปอ่าล่ออายุเพื่อจะใส่งานในสนามจริงก็ได้ครับแนะนำนะครับพี่น้องครับจังไดก็ โทรเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศูนย์ หก สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้านะครับแล้วก็ชุดผสมนะครับสีเหลืองข้างเข้าที่ลงไปในคลิปก่อนๆก็ยังอยู่นะครับยังอยู่บ่คันมีอ่าผู้ใดอ่าปิดไปนะครับตัวนี้สวยงามอีหลีนะครับสวยงามใหญ่ขึ้นนี่ โอ้นะครับใหญ่ขึ้นนี่ออกตระกูลเหลืองหางขาวแล้วก็ที่สำคัญนะครับเบอร์แข็งโซโล่แน่นอนนะครับอ่าชุดผสมชุดหน่อยนะครับรุ่นสามเดือนไปกับตัวเมียสองตัวนะครับเปิดอยู่ที่สองใบเท่าหาใบแดงคือกันครับสนใจก็ทักทายเข้ามาครับที่เบอร์โทรศูนย์ หก สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้านะครับผมก็ฝากไว้ในกันแล้วกันนะครับสำหรับช่อง ศ.ศักดิ์ดาฟร์มนะครับมีความเคลื่อนไหวทั้งซุ่มก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องเฮารับชมทางช่อง YouTube ช่องนี้ครับแล้วก็ สุดท้ายนี้ก็คือฝากไลน์กลุ่มนำแนกันแล้วกันครับพี่น้องท่านใดที่อยากจะเข้าไลน์กลุ่มก็ add ไลน์มาหาผมนะครับที่เบอร์โทรที่ผมให้ไปแล้วก็พิมพ์คำว่าขอเข้าไลน์กลุ่มไลน์หยังผมก็จะส่งลิงก์ให้นะครับเข้าไลน์กลุ่มนะครับมาเป็นสมาชิกของซุ้ม ศ.ศักดิ์ดาฟร์มเพื่อว่ามีความเคลื่อนไหวจะอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันนะครับบางที่ ช่อง YouTube อาจจะถูกบล็อกถูกปิดไปจังซี่เฮาก็สิสามารถพบปะกันในไลน์กลุ่มได้นะครับผมในแพลตฟอร์มสำรองนะครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับฝากไว้ในกันแล้วกันครับสวัสดีครับผม